เป็นวันไหว้ครูปู่ชีวกโกมารภัจจ์นะคะ เรามาแจกผลิตภัณฑ์นะคะ สมุนไพรให้ติดตัวติดบ้านไว้ใช้นะคะ นี่เอานะเฉลยลุงสันลุ้นจนตัวโก่งเลยเนี่ย88นี่คนฉะเชิงเทราทายมานี่นะคะ นี่ <laughs> หรือจะให้ฟังปอง <laughs> เมื่อกี้ น้องเจือได้ใช่ป่ะพอได้รอบสองเขาไม่เอาเขาให้พี่แจ๋วนี่เลขที่ออกดัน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  ท่านโบทิพย์สรุปชุดสุดท้ายนี่เป็นของท่านแล้วนะคะเนาะเป็นวันมงคลนะคะ ก็ขอให้กุศลผลบุญที่วันนี้นะคะ ได้ถวายครูบาอาจารย์นะคะ ขอให้ทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วมนะคะ ในช่องทองไพโรจน์นะคะ ข้อจอเข้าใจของฝันนะคะ ทุกรางวัลนะคะ ขอให้ ทุกท่านได้รับบุญกุศลนะคะ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะ